สวัสดีค่ะ เจเจมาแล้วค่ะ ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เจเจต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจให้กับเจเจค่ะ ถ้ายังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องเจเจมาแล้ว พร้อมกับทีมงานเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับวันนี้เราจะมาถอดบันไดจักรยานนะครับ ออกจาก กะโหลกนะครับ เนื่องจากว่า ดูนะครับ คือ มันขยับได้นะฮะเราจะไขตัวที่ขันในกะโหลกเนี่ยให้แน่นนะครับนี่มันขยับได้นะครับ ขยับได้แล้วจะมีเสียงดังเห็นไหมฮะขยับได้นั่นเดี๋ยวเราจะถอดบันไดก่อนแล้ว ดูตรง นี้นะครับ ตัวขันกะโหลกให้แน่น แต่อุปกรณ์ นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ นี่คือตัวนี้ฮะตัวดูดบันไดออกนะฮะ ดูดบันไดออก จากตัว เผากลางตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไข กะโหลกเข้าออกได้นะครับ น็อตที่อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ อุปกรณ์นะฮะเบอร์10กุญแจเบอร์16นะครับ เบอร์16ต้องนี่สำหรับไว้ไขอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ส่วนอันนี้ก็สามารถใช้บล็อกได้นะครับ ใช้บล็อกนี้ได้นะครับ ใช้บล็อก นะครับ หรือใช้นี้ก็ได้ครับ ไข นะครับ ส่วนสกุไลนะครับ เดี๋ยวจะแคะตรงนี้ออกนะตรงรูนิดนึง ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ช่วยในการถอดข้างในได้นะครับ บล็อกไร้สายเรามาเริ่ม ถอดทีละตัวเลยนะครับ ปึ๊บถอดนี่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวดูด ใช้ตัวนี้นะครับ ไขออกก่อน มาเบอร์14นะฮะอันนี้เบอร์14นะครับ เดี๋ยวจะไข ออกง่ายๆนะครับ ผมจะใช้บล็อกไร้สายเนี่ยครับ ก็เร็วดี นะครับ ผมจะใช้บล็อกไร้สายในเร็วดีนะครับ แป๊บเดียวออกนะครับ นี่มีจาระบีข้างในด้วยนะครับ ก็ค่อยวางไว้เดี๋ยวหาย ปัญหาคือเนี่ยเราต้องถอดบันไดออก ก็ใช้ตัวดูดนี่นะครับ ตัวดูดนี่แหละ อันนี้ซื้อมาจาก ต่างประเทศนะประเทศจีนนะครับ สั่งมาหลายวันแล้วนะครับสองตัวนี้150 บาทนะครับ น่าจะประมาณ7 วันขึ้นนะครับ เราต้องไขตรงนี้ให้แน่นก่อน นะครับ ในขณะที่ผมไขอยู่นี้ฮะท่านอาจจะได้ยินเสียงดนตรี บรรเลงไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นบ้านข้างๆเขาซ้อมดนตรีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไขตรงนี้ให้แน่นก่อน ตรงนี้ต้องพยายามไขให้ถูกเกลียวนะครับเดี๋ยวเกลียวเสีย นั่นเดี๋ยวไขตรงนี้ให้แน่นก่อนนะครับ ไขเข้าไปค่อยๆไขเข้าไปนะครับอย่าให้ฝืนนะครับ นี่ก็เข้าไปแล้วนะครับ คิดว่ามันไม่น่าจะฝืนเกลียวนะครับ ไขให้แน่น เสร็จแล้วเราก็ ตรงนี้ นะครับ เราก็จะไขตัวนี้เพื่อ ไอ้ตัวกลางนี่จะดัน เพลากลางนี้ก็ดูดนี้ออกมานะครับ เป็นการไขแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าแน่นพอสมควรนะครับ ไข เนี่ยค่อยๆไขนะครับ <coughs> ผมจะไขนะครับ อึ๊บ กับขยับออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับขยับออกมาแล้ว นี่ครับนี่คือบันไดข้างนะครับโดยใช้ตัวดูดตัวนี้นะฮะที่ทรงประสิทธิภาพนะครับ ครับวางไว้ตรงนี้ก่อนครับ ปิด ต่อไปนะครับเราก็จะใช้ นี่นะฮะตัวนี้นะสวมเข้าไป สามารถไขออกได้นะครับแล้วหมุนเข้า นะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดดูก่อนนะครับ ถอดดู เนี่ยใส่เข้าไปแค่นี้นะครับ แต่จะใช้ ตัวนี้นะฮะบล็อก ลองดูที่ว่าจะได้ไหม ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเข้าง่ายกว่า ถอดนะครับถอด ง่ายนะฮะมันหลวม เหมือนว่าไม่อยู่เลยนะฮะมันหลวมมาก นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะดูว่าข้างในมีจารบีไหม นะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวผมก็จะต้องเติมจารบีเข้าไปข้างใน นี่นะฮะมีลักษณะแค่นี้เองนะครับ เนี่ยมันหลวมอย่างเงี้ย รู้สึกว่า กะโหลกหลวม ครับเดี๋ยวผมจะถอดฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับหลังจากเราถอดจานออกจากกะโหลกแล้วนะครับนี่ขาจานนะครับโดยใช้วิธีเดียวกับฝั่งโน้นนะครับ ทีนี้เรื่องตรงนี้นะสำคัญมากการไขเนี่ยปกติเนี่ยนะครับการไขออกคือต้องย้อนเข็มนาฬิกาแต่ว่านี่การไขออกต้อง ทวนเข็ม ต้องไปตามเข็มนาฬิกาคือเข็มนาฬิกาหมุนไปทางไหนเราก็หมุนไปทางนั้นคือออก ถ้า หมุนทวนเข็มนาฬิกานั้นหมายถึงเข้านะครับปกติหมุนทวนเข็มนาฬิกาคือออกใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเราก็ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาเลยครับเพื่อให้กะโหลกนี้ออกมานะครับ ให้แน่นนะครับ ออกมาครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ กะโหลกออกมาแล้วข้างในก็กลวงโบอยู่นะครับ นี่คือกะโหลกเนื่องจากว่าตัวนี้คลอนๆนิดนึงเดี๋ยวผมจะต้องอัดจารบีเข้าไปนะครับ เดี๋ยวต้องอัดจารบีเข้าไปในนี้ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูจารบีก่อนนะครับ ครับตรงนี้เป็นกะโหลกนะครับเดี๋ยวเราจะอัดจารบีเข้าไปแต่เราต้องใช้คัตเตอร์ นะครับคัตเตอร์ค่อยๆแกะนะครับอย่าให้หักนะครับ ดู คัตเตอร์ค่อยแกะมานะครับ แกะตามนี้นะครับ แกะมา อย่าฝืนมากนะครับค่อยๆแกะมานะครับ ปุ๊บเราจะเห็นลูกปืนข้างในใช่ไหมฮะ เนี่ยลูกปืนข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะอัดจารบีเข้าไปในนี้นะครับจารบีต้องเป็นจารบีของจักรยานเนี่ยนี่ อันนี้คือจารบีจักรยานนะครับนี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้สลิงใส่เอาจารบีใส่สลิงแล้วก็ฉีดเข้าไปข้างใน นะครับเดี๋ยวผมจะเช็ด อันนี้ออกก่อนนะครับแต่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ครับเอาจารบีใส่หลอด สลิงนะครับสลิง ที่ฉีดหมึกนะครับ แล้วก็มาใส่นี่ก่อน ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ที่เหลือก็ใส่ในกะโหลก ใส่ในกะโหลกนะครับ ดีแล้วติดมือนะครับแล้วก็ ใช้ ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปก่อน จะเห็นแบบนี้นะครับ ที่ข้างๆก็ ใส่นี่ครับใส่ในกระโหลกนะ นี่เป็นจารบีจักรยานนะครับไม่เหนียว มาก เดี๋ยวเราก็ทาที่เหลือๆนะครับ ทีนี้มาดูกะโหลก กะโหลกจะเห็นลูกปืนอยู่นะครับเห็นไหมลูกปืน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแคะไอ้จารบีเก่าๆออกก่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็เลยค่อยฉีดจารบีเข้าไปนี่เป็นจารบีจักรยาน นั่นก่อน ครับเสร็จแล้วเราค่อยๆฉีดจารบีเข้าไปในลูกปืนนะครับ ลูกค่อยฉีดเข้าไปนะ ฉีดแล้วก็หมุนไปเรื่อยนะครับ ฉีดอัดเข้าไปเลยครับ เราลองหมุนดูครับหมุนดู ให้จารบีมันยุบเข้าไปข้างในนะครับ จารบีจะยุบเข้าไปนะหมุน ฉีดครับฉีดให้เต็มเลยครับ อย่าให้ล้นออกมามากนะครับ หมุนเข้าไปเดี๋ยวจารบีมันจะแล้วก็หมุนทิ้งครับ หมุนหมุนจารบีมันจะยุบเข้าไปนะครับ จารบีก็ยุบเข้าไปนะครับ สังเกตนะฮะจารบีก็จะยุบเข้าไป อัดเข้าไปอีกครับ ก็หมุน หลังจะได้เต็มที่แล้วเราก็ใส่แหวนตัวเดิมเข้าไปนะฮะแหวนพลาสติกก็ค่อยกดเข้าไปนะฮะเดี๋ยวหมุนสักครู่นะฮะให้จารบีมัน เข้าไปข้างในนะครับ ครับเมื่อเราหยอดจาระบีใส่นี้แล้วนะครับแล้วก็เอา ซีลใส่ให้เหมือนเดิมนะครับยัดใส่เข้าไปแล้วก็ทาจาระบีข้างนอกนิดหนึ่งนะครับ รอบๆนะครับจาระบีจักรยานแล้วก็ใส่ข้างในด้วยนะครับ แล้วก็การหมุนเข้านะครับต้องหมุน ทวนเข็มนาฬิกา คือหมุนไปทางนี้นะครับ ถ้าตามเข็มนาฬิกาคือหมุนทางนี้ทวนเข็มนาฬิกาก็คือเข้า ปกติเนี่ยนะครับน็อตอื่นๆนะครับถ้าหมุน ทวนเข็มนาฬิกาหมายถึงออกอันนี้หมุน ทวนเข็มนาฬิกาคือเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะ เอา นะครับใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัว อย่าให้ฝืนเกลียวนะครับต้องดูด้วย ค่อยๆนะฮะอันนี้คือหมุน นะครับค่อยๆ นี่นะครับอย่าให้ฝืนเกลียวนะครับค่อยๆหมุนเข้าไป แต่ถ้ากะโหลกเสียก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับมันมีขาย แต่ของผมนี่ผมไม่อยากเสียตังค์เยอะผมก็เอา เรียกว่าอะไร ของเก่านี่ฮะอัดจาระบีเข้าไป โอเคครับพอตึงๆนะครับอย่าให้มาก โอเค แน่นแล้วครับฝั่งโน้น เราก็ เหมือนเดิมนะครับ จาระบี เดี๋ยวไปถ่ายฝั่งโน้น ครับฝั่งนี้เราก็ใช้จาระบีใส่ นะครับใส่อีกนิดนึงนะครับ
พูดให้มันมีเสียงแต่มันก็ไม่มีเสียง
ใส่จาระบีเข้าไปครับเสร็จแล้วก็ อันนี้หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับคนละอย่างกันนะครับ ดูก่อนเดี๋ยวฝืนไม่ได้นะครับ โอเคอย่างนี้ไม่ฝืนนะครับเข้าได้ นี่คืออัดจาระบีเข้าไปนะครับแล้วก็ ตรงนี้ต้องมิดเลยนะครับ ต้องมิดเลย โอเคครับ เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวก็จะล้างไอ้นี่ ครับเดี๋ยวเราจะทาจาระบีตรงนี้นะครับ ทา แล้วก็ค่อยใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโซ่อย่าลืมโซ่นะครับ นี่โซ่เจ็ดทั้ง ดึงโซ่มาอย่างนี้นะครับ ดูให้ตรงไป โอเคแล้วก็ กดเข้าไป ประมาณนี้ แล้วใส่น็อต เบอร์นั่นไปไหน ยิงใส่เข้าไปนะ เอาออกอีก มันจะเข้าไปเองนะครับเข้าไปเอง แล้วก็กดลงไปนะครับ เรียบร้อย ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วฝั่งโน้น ดูให้มันตรงกันข้ามนะครับ มันต้องตรงกันข้ามพอดี นะครับแล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปหมุนแล้วก็ยิงเข้าไปมันจะดูดเข้าไปเองตอนยิงครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ไม่ขยับนะฮะดูสิ ไม่ขยับนะครับ ปกติขยับได้นะฮะตรงนี้ นี่ไม่ขยับ แสดงว่าโอเคแล้ว ครับ ถ้าตรงนี้หลวม มันจะขยับนะครับขยับ ถ้าขยับปุ๊บมันจะดังตอนปั่น
สำหรับคลิปนี้นะคะ เราคงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ กับการอัดจารบีจักรยานด้วยตัวเองนะคะ หวังไว้ว่านะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ช่วยติดตามช่องเจเจมาแล้วและเครือข่ายมาแล้ว ของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ